Bitfarm ครับ ล่าสุดฮะหลังจากที่มี halving เราก็รู้กันอยู่นะว่า halving เนี่ย1บล็อกนะ Bitcoin หายไปครึ่งหนึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเหมืองต่างๆนะรายได้ก็ drop กันอย่างชัดเจนนะตอนนี้เนี่ยเราเห็นใน revenue ของ Bitfarm นะครับตกลงถึง 42%โอ้ก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะเกือบครึ่งนะฮะเขาก็พยายามประหยัดแล้วล่ะแต่ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะฮะก่อน halving นะพอหลัง halving ปั๊บเหลืออยู่ 42%นะตอนนี้ก็เป็นจุดวัดใจของทางเหมืองเลยแหละว่าด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นนะค่าไฟแต่ละประเทศก็สูงขึ้น มันจะถูกคัดผู้เล่นออกนะผู้เล่นบางคนก็จะอาจจะอยู่ไม่ได้แล้วก็จะถูก occupy by ผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ฮะ due to the increase of network activity Bitcoin halving นะฮะ Bitcoin halving เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้รายได้เนี่ย drop ไปครึ่งหนึ่งนะฮะว่าไป และขณะนี้มีรายงานด้วยนะว่า Exchange เนี่ยกำลัง move send ไอตัว Bitcoin ที่ขุดมาได้เนี่ยไปที่ Exchange เนี่ยบวกขึ้นแค่ประมาณสัก 20%นะก็คือน้อยลง ก็ขุดได้น้อยนี่ก็ส่งไปที่ Exchange ก็น้อยลงเหมือนกันนะงั้นปริมาณ Bitcoin ที่จะเพิ่มขึ้นใน Exchange เนี่ยก็นับวันก็จะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆตาม halving นะฮะ demand กับ supply นี่ฮะนี่คือทางแก้อีกอันนึงเลยนะ ผมพยายามเอาข่าวหลายๆข่าวเนี่ยมาร้อยเรียงต่อกันเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะฮะพอ Bitcoin Miner เนี่ยรายได้น้อยลงนะเพราะ Bitcoin มันหายไปครึ่งหนึ่งส่งไปที่ Exchange น้อยลงเขาก็เริ่มหนีตายถูกไหมเขาเริ่มแบบทำยังไงดีวะเริ่มจะอยู่ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าค่าไฟก็แพงขึ้นนี่ฮะนี่คือเทรนด์ใหม่ที่ Bitcoin Miner กำลังจะปรับเปลี่ยนนะก็เริ่มมีหลายๆเจ้านะในที่นี้ก็จะเป็น Core Pacific ทำก่อนเลยนะครับจะปรับเปลี่ยนบาง plant นะฮะให้กลายเป็น Data Center ไว้เฮ้ยนะฮะ AI Business นะฮะตอนนี้ Bitcoin Miner หันมาทำธุรกิจ AI กันแล้วนะฮะมองอะไรไม่ออกหน้ามืดตามัว AI นะ AI ไว้ก่อนเลย เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ ตัวเองขุดเหมืองมาทั้งชีวิต แล้วตอนนี้เหมืองมันทำดูมันจะเทรนไม่ค่อยดีนะ แบ่งบางส่วนครับมาสร้าง Data Center แน่นอนฮะข่าวนี้มันก็จะไปสนับสนุนเรื่องการขายชิปของ NVIDIA อีกนะฮะถ้าจะสร้าง Data Center ก็หนีไม่พ้น NVIDIA อีกเช่นเดิมนะ อันนี้ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ แต่ว่าผมเนี่ยมองว่าไม่ง่ายนะฮะ ถึงแม้จะมีพื้นที่ก็ตามเนี่ย แต่ว่า Infrastructure ต่างๆของเหมืองและของ Data Center โคตรแตกต่างนะ การที่คุณสร้างเหมืองไว้แล้วเนี่ย Infrastructure มันเป็นการขุดเหมืองแบบนี้ ถ้าจะทำเป็น Data Center เนี่ย วิธีมันดูจะคล้ายๆกันนะ แต่ด้านหลังบ้านมันคนละเรื่องเลยนะ ตัว Infra แทบจะต้องลงทุนใหม่หมดเลยเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นความท้าทายที่ถ้า Miner ทั้งหลายจะขยับไปเป็น AI เนี่ยก็ต้องทำกันให้ดี